ข่าวด่วนครับทุกคน พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำยอมออกจากงาน ยอมทิ้งเมีย มาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพง จริงไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำครับ จะมาร่วมงานกับบอสโจครับ ในฐานะการเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนี่ยยอมออกจากงานนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยบอสโจลุยงาน ลุยทำคอนเทนต์ต่างๆเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยที่ได้โอ้โหบุคลากรที่มีคุณภาพ และมีวุฒิภาวะขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับทุกคนอุ้มอิมแอบตกใจนิดนึงนะครับแคปชั่นบอสโจเนี่ยบอกว่ายอมทิ้งเมียออกจากงานเพื่อมาลุยงานกับบอสโจ โอ้โห ทีมงานขอบตาดำมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับทุกคนดังกล่าวเนี่ยบอสโจก็ได้มีการวิดีโอคอลคุยกับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะครับ ซึ่งเราบอกว่าหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีกับพี่นิกกี้ของเรานะครับ เป็นยูทูบเบอร์ต้องบอกว่าเป็นสายนอกที่โอ้โห นะครับคอนเทนต์ที่ทำมาในแต่ละครั้งเนี่ยคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนสำหรับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพมากๆนะครับพี่นิกกี้ครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าได้เผยกับบอสโจนะว่าเคยเป็น เอฟ ซี แฟนคลับบอสโจเนี่ยตั้งแต่สมัยยายแหลมแล้วว่าอันนี้อุ้มอิมไม่ทราบจริงๆนะครับเพิ่งทราบวันนี้แหละที่พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำได้เปิดเผยกับบอสโจว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของบอสโจมาก่อนตั้งแต่สมัยยายแหลมแล้วโอ้โหยาวนานมากๆนานกว่าอุ้มอิมข่าวกระแสอีกนะครับเนาะพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนี่ยมาด้วยใจจริงๆครับทุกคนในฐานะการเป็นแอดมินในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนี่ยยอมทิ้งงานไม่ใช่ว่างานเก่าเนี่ยไม่มีความสุขนะครับแต่งานเนี้ยมีความสุขกว่านี่ <laughs> นะครับงานเก่าไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขนะแต่งานนี้คือมีความสุขกว่าเออนะครับก็ทำไมจะไม่มีความสุขอยู่กับบอสโจก็ก็มีแต่ว่าวนัวหัวหมวนมีแต่คอนเทนต์มีแต่เรื่องที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีแต่เรื่องที่แบบตลกโปกฮาทุกๆวันนะครับทุกคนสำหรับบอสโจนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพี่นิกกี้ก็เผยทัศนคติของตัวเองนะครับว่าการมีความสุขเนี่ยเป็นหลักเลยส่วนรายได้หรือผลประโยชน์เนี่ยอันนั้นก็คือเป็นแจ็คพอตของชีวิต เฉียบมากชอบคำนี้มากสำหรับทีมงานขอบตาดำนะครับก็เรารู้จักกันมานานแล้วเนาะพี่นิกกี้แล้วอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยอยากให้พี่นิกกี้นะทำคอนเทนต์แบบมาเยอะๆเลยเมื่อไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วอุ้มอิ่มจะได้มีเรื่องเล่ามากยิ่งขึ้นนะเอาสักวันละยี่สิบข่าวไปเลยพี่นิกกี้นะครับ นะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับพี่นิกกี้ด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะคอมเมนต์มาหน่อยในนี้ใครติดตามทีมงานขอบตาดำแล้วเป็นยังไงบ้างใครเป็น เอฟ ซี แฟนคลับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำบ้างใครที่อยากให้พี่นิกกี้มาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับอุ้มเชื่อว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในนี้นะครับรักพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำทุกคนถ้าใครได้ติดตามนะครับพี่นิกกี้เนี่ย ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมายาวนานมากๆ แล้วก็ทำยูทูบเบอร์มาพร้อมๆกับอุ้มอิ้มนี่แหละ พร้อมๆกันเลย แล้วก็แบบพี่นิกกี้อ่ะก็จะแบบซื้อของไปให้อุ๋งอิ๋งแบบเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนนะครับ พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำก็อยู่กับอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยตลอด รักน้องด้วยความจริงใจ รักน้องด้วยหัวใจบริสุทธิ์จริงๆนะครับ จนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้เรียกพี่นิกกี้ว่าพ่อฮักนั่นเองนะครับทุกคน สุดยอดมากๆสำหรับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำของเรานะครับเนาะอ่าวันนี้ครับทุกคนอุ้มอิ่มได้เห็นบรรยากาศเนาะที่พี่นิกกี้ได้มีการพูดคุยกับบอสโจเนี่ยเรารู้เราเห็นทัศนคติพี่นิกกี้เลยว่านี่คือคนที่อยากมาอยู่กับองค์กรสาวน้อยจริงๆอะนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
นั่นนั่นแหละคือกำไรเฮากำไรส่วนผลประโยชน์หรือว่าเงินอหย่างต่างๆนั่นมันคือแจ็คพอตถามมีความสุขนั่นคือกำไรแต่เงินมันคือแจ็คพอตบัดที่นี่แต่สมมติว่าเฮาไม่มีความสุขกับงานที่เราทำจังซี่บ่แม่นว่าสิ่งที่ผมออกมามันไม่มีความสุขเด้ครับ
ครับ อืม
อ่าคือจุดนี้มันก็อาจสิมีความสุขกว่าเออกว่าแน่นอนแหละอ่าแม่นบ่ล่ะเฮาปฏิเสธบ่ได้เด้บัดที่นี่พอมีความสุขกว่าเฮาก็ต้องอยู่ที่ครับที่เฮามีความสุขเออถ้าถ้าเฮาเฮ็ดแล้วมันบ่มีความสุขเฮาได้เงินมาหลายปานใดมันก็บ่มีความสุขกับกับเงินที่ได้มาคือเก่าเพราะเฮาต้องหันหน้ากลับไปเฮ็ดงานที่เฮาบ่มีความสุขคือเก่า
อืม
อ่ะนะครับทุกคนนี่คือทัศนคติของพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับคุณแม่พี่นิกกี้เนาะก็ทราบเรื่องแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนก็แบบลูกก็สำเร็จมาทำเพื่อแม่มาแล้วแหละ แต่ทีนี้ก็คงจะอยากทำเพื่อความสุขของตัวเองบ้างนะครับสำหรับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
บอสโจละเจตนาล่มเราจังไหนเออเรามีความคิดจังซี่เพราะว่าบางคนนี่ยังงงอยู่แบบเฮ้ยบอสโจเราบ่นั่นบ่นี่บ่นอจังซี่แหม
อืม อ่า
อ่ามีหยังเฮาสิมาเว้าสู่กันบาดนี่มันแย่งสิดีกว่าเก่าไม่มีคำว่าจางหายครับแย่งสิแบบกลมเกลียวมันก็เก่า
ครับ
นี่ผมมั่นใจเลย
สำหรับ แอดมินผู้นี้นะครับ ผมมีขอยกเว้นอยู่ว่า YouTube พอประเทศมากก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่า มี YouTube เป็นช่องของตัวเอง แล้วก็มาเฮ็ดงานนำกันมาซอยตัวนี้ก็คือคิดคอนเทนต์งาน คิดคอนเทนต์ต่างๆ ตัดต่อคลิปวิดีโอทั้งปก อ่า แต่ว่าเอาว่าตัวโดยปกติแล้วอยู่หลังบ้านนี่เพิ่นซอยงานหลังบ้านมาได้ได้หลายเดือนแล้วล่ะว่าตรงรถเออ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้รับข่าวดีแต่เมื่อวานแล้วล่ะเพิ่นได้กระดาษมาเพิ่นเพิ่นว่าคำสั่งออกแล้วเพิ่นว่า ก็เลยโอ้ยดีใจดีใจบัดนี้เลยสิพร้อมลุยกันวันที่เท่าไหร่ก็ยังเป็นทางการ
เจ็ดครับเจ็ด
ว่า
อ่านะครับทุกคน สิบเจ็ด นี้แล้ว พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำของเราเนี่ยจะไปร่วมงานกับบอสโจนะอ่ะเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตบ้าง ชาวเน็ตก็บอกว่าบอสโจโชคดีมากที่ได้พี่นิกกี้เนี่ยมาร่วมทัพพี่นิกกี้รักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าสายเลือด อันนี้เห็นด้วยเลยพี่นิกกี้รักองค์กรสาวน้อยมากๆนะครับพี่นิกกี้สุดยอดแล้วเป็นกำลังใจให้เด้อครับนะครับยอมใจนิกกี้เลยนะครับยอมออกจากงาน เพื่อมาเป็นแอดมินสาวน้อยนะครับโอ้โหคอมเมนต์คือแบบยินดีกับพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำด้วยพี่นิกกี้รักอุ๋งอิงด้วยจิตใจบริสุทธิ์จริงๆเอาตุ๊กตาให้น้องหลายครั้งน่ารักมากๆค่ะนะครับ อ่ะยอมเสียสละนะครับเพื่อคนที่ตัวเองรักนี่สุดยอดมากทีมงานขอบตาดำมาแล้วนี่นะครับเข้าใจน้องนิกกี้เลยทำอะไรมีความสุขก็ทำไปเลยรับข้าราชการมันเหนื่อยยิ่งกว่ามาทำงานตัวนี้เองนะครับยอมใจท่านสทนิกกี้นี่ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนคอมเมนต์คือชื่นชมเยอะมากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับคนเนี่ยนะครับอยากเห็นพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนาะมาดูแลอ่าช่องหลักนะครับทุกคนมาดูแลช่องหลักอืมนะครับ นะผมก็เชื่อว่าหลายคนอยากเห็นนะครับเนาะ โอเคนะครับทุกคนก็ อ่ะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านพี่นิกกี้นะทีมงานขอบตาดำด้วยนะครับขอให้ปังปังเปรี้ยงเปรี้ยงนะครับเชื่อว่ามากับบอสโจคือปังเปรี้ยงอยู่แล้วแหละแล้วสองคนนี้เขาทำงานแบบ นะครับเขาทำงานแบบด้วยกันแล้วเขามีความสุขอ่ะเราได้เห็นหลายครั้งแล้วนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ